ะะเป็นนักสแสดงแล้วก็เป็นพิธีกรนะฮะเป็นรูปประกาศข่าวมานานมากประมาณสัก 20- 3 0ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเจอเรื่องราวของสารเคมีอยู่บนหนังศีรษะและเส้นผมของผมเนี่ยบ่อยมากๆอย่างเช่นไดเปาผมนะฮะเจลสเปรย์แน่นอนโอ้โหโดนทุกทุกวันจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมฮะนอกนือนจากสิ่งเหล่านี้แล้วนะฮะเรื่องราวของแชมพูสระผมที่มีสารเคมีอยู่ด้วยมันทําให้เส้นผมนั้นขาดลุดร่วงคุณผู้ชมครับอย่างเช่นตรงนี้ นะแล้วก็ตรงแถวแถวนี้เนี่ยมีปัญหาไปเจอแชมพูอยู่ตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับชื่อว่าไลโอคือตัวนี้มันมีมา18ปีแล้วแต่ผมใช้มาไม่ถึง18ปีนะผมใช้มามาสัก10ปีก่อนหลังจากนั้นหายไปเพราะตอนนั้นมันหาซื้อยากเขาจะซื้อได้เฉพาะแค่ในร้านขายยาแต่วันนี้ผมเองเนี่ยนะะในฐานะที่เป็นเจ้าของเอากลับมารีแบรนด์ใหม่ สามขั้นตอนนะฮะในการลดปัญหาการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับข้อแรกเลยนะฮะเราจำเป็นต้องใช้แชมพูที่เป็นธรรมชาติจริงๆเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับไลโอคือตัวนั้นนะฮะที่จะตอบโจทย์เราได้ตัวผมเองเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยหลุดเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยนะฮะแต่หลังจากใช้ไลโอไปแล้วผมบอกเลยว่าเห็นผลเลยฮะมันร่วงน้อยมากบางที3-4เส้นซึ่งหถือว่าแทบจะไม่ร่วงอ่ะคุณผู้ชมครับเอางั้นว่างั้นดีกว่านี่คือขั้นตอนแรกนะฮะขั้นตอนที่2นะครับนี่ฮะ นี่เป็นครีมนวดของไรโอนะครับถามว่าทําไมต้องใช้ป้องกันเส้นผมพันกันแล้วก็แห้งแตกปลายเพราะนั่นคือสาเหตุนะฮะที่ทําให้ผมนั้นหลุดร่วง 3. หลังจาก2ขั้นตอนนี้แล้วนะครับนี่ครับโทนิกนะฮะเราก็พ่นผมขอญยาตพ่นเลยแล้วกันนะนี่แล้วก็ขยี้นี่อ่ะนี่ดูแล้วกันนี่นี่นี่นีอ่ะผมไม่รู้ว่าอะไรเอ่ยเอยอะไรเอ่ย ออพูดมากไปเดี๋ยวก็จะโอเวอร์เคลมก็บอกอย่างนี้แล้วกันนะฮะที่สําคัญผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ไลโอนั้นมีการดูแลโดยเภสัชกรทุกขั้นตอนจริงๆนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะผลิตภัณฑ์ไลโอนั้นไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี SLS เนะฮะอ้าววันนี้หนๆพูดแล้วนะฮะวันนี้ผมมากับโปรโมชั่นพิเศษถือว่าเป็นเจ้าของนะครับธรรมดาแล้วเซตพิเศษเนี่ยนะฮะผู้ชมครับแบบนี้ จากปกติแล้วนะฮะ3,370บาทวันนี้ผมให้คุณในราคา1,980บาทนะครับมีแชมพูครีมนวดแล้วก็โทนิกนี่นะฮะ ติดต่อได้เลยนะครับที่แอดไลโอไทยแลนด์นะฮะมีแอดนำหน้านะครับแอดไลโอไทยแลนด์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้หรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ021146288 021146288ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะโปรโมชั่นพิเศษนะครับเซ็ตพิเศษนะฮะปกติแล้ว3,370บาทนะครับวันนี้1,980บาทครับมีแชมพูครีมนวดแล้วก็โทนิกนะครับติดต่อได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับติดต่อได้เลยนะครับอยากให้ไลโอนั้นไปอยู่ในใจคุณแล้วก็อยากให้อยู่ คู่กับที่บ้านคุณเลยอ,อยู่ในห้องน้ําคุณตลอดเวลาเวลาจะใช้แชมพูสระผมให้นึกถึงไลโอนะฮะตามสโลแกนของผมครับกัญชัยกำเนิดพลอยแต่ไลโอกําเนิดผมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ